โอ้ยพี่น้องไม่ได้อย่างนี้ เป็ดปักกิ่งโตใหญ่โตยักษ์หิมะบาทที่นี่พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ อันนี้เป็นอัน กระเทียมกับหอมแดงทอด กับอันนี้เป็นน้ำซุปมันหิมะบาทที่นี่พี่น้อง เป็นโสดละดีสีกับใครก็ได้ ไม่ต้องกลัวเหงาไม่ต้องกลัวใคร ว่าเราจะไม่แต่เลย วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่เด้อสมันแต่เลย เป็นโสดละดีสีกับไผก็ได้ ไม่ต้องกลัวเหงาไม่ต้องกลัวใคร ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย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 เป็นโสดละดีสีกับไผก็ได้ ก็สมันแต่เลยเบา ทรงผมใหม่ใช้ได้กว่าเดิม เป็นมาดอนน่า มาดอนน่า เป็นสุดละดีสิงกับไผก็ได้บ่ว่าเราสมัยแต่เลยมากินข้าวน้ำกันมาเด็กพี่น้องสุคูสุคนมากินข้าวด้วยกันนะโดยสมัยแต่เลย ผู้ใดอยากสวยอยากงาม อยากหน้าขาวโจ๊กผูกคือยาชมพูเป็นสิวเป็นฝ้าหาย add ไลน์มาหายาชมพูนี่ add ไลน์มาหามาดอนน่า มาดอนน่าเป็นโสดละดีสกับไผก็ได้ เป็นโสดละดีสกับไผก็ได้ ไม่ต้องกลัวเหงาไม่ต้องกลัวใคร ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปี แล้วใช่ไหมตันเลยเบาอย่าสั่งเหรอเด้อเป็นตาฮักขึ้นอย่าง ขันอยากงาม สั่งที่มา สวยด้วยใส หน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งอายุอ่อนลง10 ปี มาดอนน่า
Good morning, everyone. You got something to eat there?
วันซ้ำ
Oh, no thanks.
พ่อใหญ่บอกกินเป็ดมาให้สเปน not eat duck.
I don't like duck.
Him not like duck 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 him eat only me.
What?
พ่อใหญ่บอกกินเป็ดพ่อใหญ่กินแต่ยาชมพู พ่อใหญ่บอกยังก็ นี่ทำเป็นเสียงตกใจนะเธอ เป็นเสียงตกใจ เธอไม่กินเป็ด เธอกินแต่ฉันเมื่อมันขอลงเอิญหรอบอกคุณอ่ะโบย แซ่บชีสสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน อ๋อเย็นเย็นเย็น โบ้เลยสมัยแต่นี้เป็นแบบน้ำพริกอัน เพิ่นเอิ้นอิหยังก็ล่ะอัน หอมไหมหอมกับกระเทียมหอมกับกระเทียมเจียว มันแซ่บแล้วสิเผ็ดเผ็ดพุ่นนะ มา เนี่ยโรยเลยเห็นบ่โรยเลย หอมกระเทียมเจียว ตอนแรกสิแกงกบแล้วสิแกงกบใส่ดอกแควันนี้อุ้ยมีอันนี้ มีหยังก็ล่ะอัน มีเป็ดมีเป็ดมีเป็ดโอ้ยลืมเป็ดเห็นบ่ เป็ดเก็บเป็นหมัน เป็ดเก็บเป็นหมันนะคะ ทำไมเกือบเป็นหมันเพราะว่ามันเจ้าชู้เป็ดมันเจ้าชู้ จะจัดมันทำหมันนะเนี่ยเห็นไหม เบาเลยทำไมแต่ไหน หนังกรอบ เป็นเหมือนกัน แซ่บ มันเลิศ ไปซื้อแล้ว สปริงเวล อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ มันแซ่บซื้อเป็นแบบไหนก็ได้ ซื้อเป็นแบบโต แบบเพิ่นซับแล้วก็ได้แต่ยังพูดโปมไหมยังพูดกินหลายยังพูดก็ซื้อแบบโตมา เอาเลยสมัยแต่ไหนกูนะหนังมันนะ หนังมันกรอบค่ะ เอาใส่อันเตาอบ ใส่เตาอบอุ่นมาดิโอ้หนังมันกรอบค่ะกูนะ นั่น เบาเลยทำไมแต่ไหน หนังกรอบ สปริงเวล อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ อยู่ร้านข้างถนนอ่ะ มันแซ่บ เอาเลยสมัยแต่ไหนกูนะหนังมันนะ หนังมันกรอบค่ะ ใส่เตาอบอุ่นมาดิโอ้หนังมันกรอบค่ะกูนะ พี่น้องมันแซ่บหนังมันนะ หนังล้วนๆ เอามือลงลุยบดีจัง ใส่มือแล้วเนาะ อย่าด่าก่อนเด้อ ต้องวันไปกินข้าวร้านอาหารแฟนเก่าวันทำไมไม่ใช้ช้อนกลางกันเอาไปไว้ล่ะ กินข้าวกับครอบครัว บ่ต้องพิถีพิถัน แซ่บ